สวัสดีครับทุกคนครับผม ToppJirayut นะครับ ก็วันนี้ผมอยู่กันที่TRIA นะครับซึ่ง TRIA เนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ทำเกี่ยวกับ prevention ไม่ใช่ป่วยแล้วเนี่ยค่อยไปหานะครับอยู่ในเครือของปิยเวช แล้ววันนี้ผมก็พาคณะผู้บริหาร แล้วก็ co-founders ผู้ร่วมก่อตั้งนะครับ มา clean up เพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับ Bull Run ปีหน้า Bull Run ปีหน้าจะได้มีกำลังเพื่อที่จะฮึดสู้กันนะครับก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาที่TRIA แล้วก็ได้เลือกโปรแกรมในการทำให้ร่างกายแข็งแรงป้องกันนะครับไม่ให้ป่วยง่ายเนี่ยมีโปรแกรมอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวตามผมมาเจอคุณหมอกันดีกว่าครับทุกคนนะ อ่าเจอคุณหมอแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมขอบคุณที่เปิดบ้านต้อนรับคณะ
ยินดีต้อนรับมาก
ผู้บริหาร
ๆเลยนะคะ
นะครับวันนี้นะครับ
ค่ะ
อ่า prevention เนี่ยถือว่าเป็นศาสตร์ใหม่ใช่ไหมครับที่
ใช่ค่ะ
ในเมืองไทยคนก็ยังไม่ค่อยรู้กันเยอะ
ใช่ค่ะแต่ก่อนเราอาจจะรู้สึกว่าเรามาโรงพยาบาลเมื่อเป็นโรคแล้ว
นะฮะ
แต่ณปัจจุบันนะคะเราควรที่จะตรวจเพื่อรู้ก่อนว่าเราฉันเสี่ยงหรือยังนะ ถ้าฉันเสี่ยงเป็นโรคแล้วฉันควรจะหาทางป้องกัน
อืม
ก่อนที่เราจะเกิดโรคนะคะ อันนี้เป็นการมิติการดูแลสุขภาพแบบใหม่
เดี๋ยววันนี้ฝากคุณหมอพาทัวร์ Facility ให้เพื่อนๆดูได้ไหมครับว่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ไตรยาเนี่ย มีโปรแกรมอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูร้านอาหารกันนะคะ ร้านอาหารของเราเนี่ยก็จะเน้นอาหารในเชิงสุขภาพนะคะ อาหารที่ประกอบด้วยวิตามินแร่ธาตุและสารอาหารครบถ้วนนะคะแล้วก็ต่อไปเนี่ยเรากำลังจะทำอาหารในรูปแบบของเฉพาะโรคด้วยค่ะคุณท็อป
อืม โอ
ไม่ว่าจะคนเป็นเบาหวาน
้
คนเป็นผู้ป่วยโรคไตเนี่ยก็จะมีอาหารเฉพาะกลุ่ม
อืม
ที่เหมาะกับแต่ละแต่ละโรคเลย
สวยงามมากเลยครับร้าน
<laughs> ก็จะเป็นเหมือนมินิคาเฟ่เล็กๆนะคะ
อืม
มีในส่วนของกาแฟ
เหมือนร้านกาแฟ
อาหาร มีขนมที่ให้บริการด้วย
แล้วที่นี่มี Facility อันอื่นอีกไหมครับที่
ค่ะ นอกจากร้านอาหารแล้วนะคะ เรายังมีในส่วนของการออกกำลังกาย
อ่า
นะคะโดยการออกกำลังกายเราจะเน้นในเชิง medical หรือเชิงทางการแพทย์ค่ะ เทรนเนอร์เนี่ยจะมีการลิงก์ข้อมูลสุขภาพกับแพทย์ก่อน ว่า
อืม
คนไข้คนนี้อายุ หกสิบ ปี เป็นโรคไต มีปัญหากระดูกบาง ควรจะออกแบบการออกกำลังกายแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นออกกำลังกายที่ค่อนข้างปลอดภัย และตรงโจทย์กับคนไข้มากที่สุด เพราะว่ามีการเชื่อมข้อมูลระหว่างแพทย์กับเทรนเนอร์ค่ะเราต้องดูคนไข้ทุกมิติ
อืม
ไม่ใช่แค่ด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ใช่แค่จิมแล้วก็จิมอย่างเดียว แต่ต้องดูอย่างอื่นด้วยค่ะ
อยากเห็นของจริงแล้วครับคุณหมอ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนชั้นสามดีกว่า เป็นห้องตรวจนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
อ่า โอเค โอเคเราถึงชั้นสามกันแล้วครับทุกคน
ค่ะอันนี้ก็บริเวณในส่วนของชั้นสามนะคะ
โอ้โห
เป็นในส่วนของทางการแพทย์ทั้งหมดนะคะ
แล้วในชั้นนี้มี Facility อะไรบ้างครับคุณ
ค่ะ เราจะไปส่วนในในห้องนี้นะคะ ในห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่เราเตรียมสำหรับให้ดริปวิตามินนะคะ เราก็จะเป็นห้องใช่ค่ะ
อ่า treatment room
จะเป็นห้องส่วนตัวเชิญหน้าเข้าได้เลยค่ะ
นี่ผมเข้าไปดูได้ไหมครับ อื
อันนี้เราก็จะให้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้าน การให้วิตามินเนี่ยเราควรที่จะผ่อนคลายสบายๆ ไม่เหมือนมาให้น้ำเกลือเวลาเราเข้าโรงพยาบาลนะคะ
อืม
ก็นั่งสบายๆได้เลย เอนหลังดูทีวีดู Netflix ได้เลยนะคะ หรือบางท่านอยากทานข้าวก็ทานในห้องนี้ได้เลย
อ่า แล้วมันมี prevention program อะไรอีกไหมครับที่คุณหมอแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนั้นมาศึกษากัน
ค่ะ มีอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำคือตัวล้างสารพิษที่ตับนะคะ เป็นอะไรที่คนสนใจเยอะมากในปัจจุบัน
อืม
เพราะว่าเนื่องจากปัจจุบันนี้เรากินยาเยอะ หรือกินแอลกอฮอล์สะสม พวกนี้มันจะสะสมที่ตับเราค่ะ
อืม
ทำให้ตับเราเนี่ยมันทำงานหนัก ปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีที่เราให้น้ำเกลือเหมือนกัน แต่เป็นการล้างสารพิษที่ตับ
ดีมากเลยครับ
ค่ะ
แล้วมีห้องอื่นอีกไหมครับคุณหมอที่ตรงนี้
ค่ะ ก็ของเรานะคะ เนื่องจากว่าที่เนี่ยเราจะเน้นการแพทย์ผสมผสานนะคะ เราจะมีในส่วนของการแพทย์แผนจีนด้วยค่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องนะคะของการแพทย์แผนจีนกันนะคะห้องคุณหมอแผนจีนเชิญเข้าได้เลยนะคะ
อ่า อันนี้เข้าไปดูได้ไหมครับคุณ อ๋อก็จะต้องคุยกับ คุณหมอตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุยกับคุณหมอก่อนนะคะว่าเอ๊ะเรามีสมดุลอะไรในร่างกายผิดปกติ เป็นภูมิแพ้ หรือว่าเป็นสิว อยากลดน้ำหนักฝังเข็มอะไรอย่างนี้ แผนจีนก็ช่วยได้นะคะ เป็นอีกการแพทย์หนึ่งที่จะช่วยผสมผสานการแพทย์ปัจจุบันกับการแพทย์แผนจีนค่ะ
อืม มีฝังเข็มด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็ครอบแก้วด้วย
แล้วก็มีครอบแก้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือนอนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ที่นี่ได้เลย
อ่าผสมผสานหลายศาสตร์เลยที่นี่
ใช่ ค่ะ <laughs> เรามีอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่จริงเป็นโซนใหม่ของเรานะคะ ที่นำเสนอมากเลยวันนี้ในเรื่องของ My Wellness ค่ะ
อ่านี่คือห้อง
ค่ะ
มาคุยกับนักจิตแพทย์ใช่ไหมครับ
มาคุยกับ นักจิตวิทยาค่ะใช่ค่ะ
นักจิตวิทยา
ก็นักจิตวิทยาเนี่ยเขาจะไม่ใช่แพทย์นะคะ แต่เขาจะเป็นนักจิตวิทยาที่เขาเรียนทางจิตวิทยามาโดยตรง
อ่าสมมติผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องทางสุขภาพจิตอย่างเงี้ยครับสามารถที่จะมาคุยกับคุณหมอได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ คือถ้าคนที่ไม่มีปัญหาเนี่ย คุณหมอเขาอาจจะค้นจุดแข็ง
อ่า
ในตัวเรา เพื่อพัฒนาศักยภาพเราที่มันมีดีอยู่แล้วเนี่ย
ดึงศักยภาพของเรา โอ้
แต่เราอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีอยู่ข้างในอีกมากมายเนี่ย ทำให้เราสูงไปได้อีก
อืมจริงๆต้องมาพัฒนาทุกด้านจริงๆนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
เพื่อให้เป็นผู้บริหารที่ดีขึ้น
<laughs> ถูกต้อง
นะครับอ่า ทางด้านนู้นนะครับคุณหมอเป็นโซนอะไรครับ
ค่ะ ทางด้านนู้นเราจะมีห้องยานะคะที่
อ่า
เรามีส่วนของการผลิตปรุงยาของเราเองด้วย เพื่อให้ตอบโจทย์เฉพาะบุคคลมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นคุณท็อปตรวจมาขาดวิตามิน A B C นะคะ หมอสามารถสั่งวิตามินเนี่ยเฉพาะสำหรับคุณท็อปเลย
แต่มันจะไม่ใช่ยาที่ที่ป่วยแล้วกินใช่ไหมครับคุณหมอ
อ๋อไม่ใช่ จะเป็น supplement อาหารเสริม
อ่า
ซึ่งเสริมวิตามินเพื่อให้ร่างกายเราป้องกันก่อนเกิดโรคค่ะ
อ๋อแล้วโซนฝั่งฝั่งนู้นนะครับคุณหมอตอนนี้
อ่า ค่ะต่อไปจะเป็นในเรื่องของความงามนะคะ
โอ้มีความงามด้วย
ใช่ความงามก็จะมีห้องเลเซอ
<laughs> อ๋อนี่ครับห้องเลเซอร์
ร์นะคะ ใช่เป็นห้องเลเซอร์นะคะ จะมีห้องทำทรีทเมนต์ผลักวิตามินเข้าผิวหน้านะคะ
อ่า
มีในส่วนของการฉีดโบท็อกซ์ลดริ้วรอย
โอ้
เติมฟิลเลอร์นะคะ ในส่วนของหน้าที่โทรมหรือว่ามีความเหนื่อยล้าจากการทำงาน
แล้วมีถึงขนาดฉีดสเต็มเซลล์เลยไหมครับคุณหมอ
มีค่ะ ปัจจุบันสเต็มเซลล์ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะเนื่องจากปลอดภัย
อืม
อาจจะปลอดภัยกว่าฟิลเลอร์ เพราะฟิลเลอร์เป็นสารเคมีสารแปลกปลอม
อย่างนี้ผมพาทีมผู้บริหารมา หรือไม่ใช่แค่ผู้บริหารอย่างเดียวครับคุณหมอเราไปจัด Bitkub คลินิกที่
อ๋อ
ออฟฟิศเลยได้ไหมครับ
ได้เลยยินดีเลยค่ะ
ให้กับพนักงานทุกคนนะครับ
ค่ะ พนักงานทุกคนก็เป็นส่วนประกอบสำคัญขององค์กรเนาะทางคุณท็อปเนี่ยทางบริษัทก็เห็นความสำคัญของพนักงาน
นะ ใช่ใช่ครับ
ทางเราก็ยินดีนะคะ ถ้าจะให้เราไปช่วยออกแบบการดูแลสุขภาพให้กับพนักงานค่ะ
อ๋อคุณคุณหมอครับเรามีที่นี่มีทำฟันด้วยเหรอครับ
อ่าใช่ค่ะ ที่นี่เรามีทำฟันด้วยนะคะ
อันนี้คุณหมอพอจะโชว์ห้องทำฟัน
ได้ค่ะไปดูห้องทำฟันของเรากันค่ะ
ให้กับ เพื่อนๆทุกคน อ่า อันนี้ก็จะเป็นคุณหมอฟันจากทางตรายาเลย
ใช่ค่ะเราจะมีคุณหมอประจำที่เฉพาะทางด้านด้วย
ที่มา
บางท่านเก่งเรื่องรากฟัน บางท่านเก่งเรื่องทำวีเนียร์นะคะ
อ๋อ
บางครอบฟัน หรือบางท่านเนี่ยเก่งเก่งเรื่องการดัดฟัน เราก็จะมีเฉพาะทางในแต่ละวันไปค่ะ
อืม
จริงๆอาจจะมีอีกส่วนหนึ่งด้วยในเรื่องของการปลูกผม
โอ้
หรือว่าศัลยกรรมเสริมเสริมความงามนะคะทำจมูกดูดไขมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโซนที่เป็นห้องผ่าตัดเหมือนกัน
โอ้
ค่ะ
ตายแล้วสงสัยผมได้ทำตั้งแต่ยันเส้นผมยันปลายเท้า
<laughs> ค่ะ จริงๆยังมีในส่วนของแพทย์แผนไทยด้วย
โอ้
อาจจะเป็นในส่วนวิลล่าของเรานะคะ
โอ้มีส่วนของวิลล่าด้วย
ใช่มีส่วนของวิลล่าด้วยเป็นห้องนวดส่วนตัว
อ่า
นะก็จะเป็นคุณหมอแผนไทยเนี่ยดูเองค่ะ
แสดงว่าถ้าใครทุกคนทำเสร็จแล้วร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยก็มาพักผ่อนโดยการมาสปาได้ด้วย
ใช่ค่ะ มีสปา
อ่า
มีออนเซ็น
มีออนเซ็นด้วยนะครับทุกคน
ค่ะมีออนเซ็นด้วยค่ะ
โอ้โหใครเครียดๆก็มาออนเซ็นได้
ค่ะ
เพื่อที่จะมา de-stress นะครับ ไม่เหมือนกับโรงพยาบาลเลยครับทุกคนเป็นเหมือนกับกึ่งโรงแรม
ค่ะ <laughs>
pri- มี privacy มีความเป็นส่วนตัวสูง
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับคุณหมอเดี๋ยวผมต้องรีบไปตามทีมงานผู้บริหาร
<laughs> ยินดีค่ะ
มา เตรียมร่างกายกันสำหรับปีหน้าแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ อ่า